สวัสดีครับ เรามาต่อกับเพลงง่ายเกินไปเช่นเคยนะครับ ท่อนที่แล้วนะครับ ฝึกไปแล้วนะครับ ท่อนที่1เนาะ นะครับ แล้วก็ท่อนที่มันเป็นโน้ตที่เป็นลักษณะของการเล่นแบบสะบัดนิดนึงนะครับ ทีนี้ คาบนี้ก็จะมาดูท่อนฮุกร้องว่าไง มันง่ายเกินไปใช่ไหมที่ฉันยอมใช่ไหมครับทีนี้ครูตั๋วดูนะครับ จะให้โน้ตเป็นแบบเดิม ลักษณะแบบเดิมเลยก็คือ ให้ทุกคนนะครับเล่น ถ้าใครยังไม่ได้ให้เล่นลงอย่างเดียวก่อน นะครับ หรือว่าถ้าใครได้แล้วนะครับให้สะบัดไปเลย ลักษณะแบบนี้ไปเลยนะครับเอามาดูท่อนแรกเนาะ E flat นะครับ มันง่ายเกินไปใช่ไหมตรงนี้นะครับ ลง F นะครับ D minor G minor ห้องที่ 4 E flat เหมือนเดิม เสียดาย C minor นะครับ หวงแหนคอร์ด D แล้วก็ D ยาว แล้วฐานที่ลงอย่างนี้เห็นไหมครับ ดูท่อน A ก่อนเนาะ ตัวเปลี่ยน tempo แป๊บหนึ่งครับมันจะ 75 แล้ว ไปลองดูครับ 2 3 เข้า F เลย ตัวหนังสือมีนะครับ E flat C minor ลงไป D 2 3ถ้าใครไม่ได้ทำไง ให้เล่นลงอย่างเดียวก่อน ดีดลงอย่างเดียวก่อน ดูนะครับ ลงไป F D minor G minor E flat C minor D หยุดนะครับ ดูท่อน D นะครับ ฉันคอยห่วงใยตรงนี้ก็ไม่ยากนะ มันก็ขอ2จังหวะนะครับ ก็ไปเลยเหมือนเดิมนะครับ มันเป็นซ้อม มันเป็นท่อน B เนี่ยแหละนะครับ ท่อน <coughs> ไม่ท่อน 1B นะครับ คอร์ดเหมือนเดิม โทษที ฉันคอยห่วงใยมีคอร์ดนี้นะ ป้าย C minor ลงไป E flat มา F G minor ยอม ถ้าไม่ได้ให้กดคอร์ดนี้ก่อนนะ นะครับถ้าใครได้แล้วนะคอร์ดที่เป็นหน้า2จังหวะเราก็จะใส่แบบ2จังหวะนะครับ แต่คอร์ด4จังหวะ ใส่ไปเลยนะครับ ฉันยอม เพียงอยากให้เธอ นะครับลักษณะตีคอร์ดให้เสียงอย่างนี้นะตีมาให้เต็มๆเลย อย่างเงี้ยนะครับให้มันเสียงมันบอกพุ่งๆเลยนะครับกีตาร์ซื้อมาตัวละหลายพันนะครับตีให้ตัวละหลักพันนะครับอย่าตีเสียงกีตาร์หลักร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับท่อนนี้เนาะ ไม่ยากนะครับลักษณะการเล่นคอร์ดแบบเดิมเลยวนไปเวียนมาก็คือคอร์ดในกลุ่มคอร์ดของ E flat นะครับ G minor F D minor นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน EP นี้นะครับ อย่าลืมทำการบ้านนะครับส่งกันด้วยเนาะ ครูตั๋วค่อยมาหยอดให้ทีละท่อนค่อยมาหยอดให้ทีละท่อนนะครับเพื่อกระตุ้นให้พวกเราฝึกนะครับเพื่อกระตุ้นให้พวกเรานะครับ ไม่มองข้ามลักษณะการตีคอร์ดนะครับคอร์ดนี่สำคัญมากนะครับ 90% ในเพลงนะครับมีแต่คอร์ดนะครับส่วนมาก 10% มันเท่านั้นแหละที่มันลักษณะการโซโล่ถ้าไม่ใช่เพลงบรรเลงเนาะ โดยเพลงร้องเพลงทั่วไปนะครับเพลงที่มีลักษณะการเน้นเนื้อร้องเป็นหลักนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะครับถ้าเราเล่นคอร์ดได้แข็งแรงนะครับเราเล่นคอร์ดได้มีพลังแล้วก็เราตีคอร์ดได้มีพลังเนี่ยโอ้การเล่นกีตาร์ของเราจะดีขึ้นมากเลยฝึกโซโล่ฝึกเอาแป๊บเดียวครับเชื่อผมนะครับ fingerstyle ก็ฝึกแป๊บเดียวไม่ได้ยากนะครับแต่สำคัญคือ rhythm เพราะมันเป็นกระดูกสันหลังของวงนะครับ rhythm section นี่สำคัญมาก เนาะโอเคนะครับฝากฝึกด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ